ดีเรา
อะไรไม่รู้แต่ว่า
1 2 3
80,000ตั้งหลายตัว
4
แล้วน้ำลำพ่อข้างๆก็มีให้บอกเนี่ย
อ๋อลืม พี่ดันบ้างดิผมอยู่5เนี่ยดันบ้างดิเฮีย
จะตามตาแหล่ตามตาแหล่
ฮะ ดันบ้างดิเฮีย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ชั้น5เนี่ยห้องที่เฮียแคมป์อ่ะ
มารวมเลยรวมเลยรวมเลย
ก็จะให้ผมดันอีกแล้วป่ะเนี่ย
เขาจะให้ดันอย่างเดียวมาเลยรวมเลยรวมเลยมา
ดันเลยแต่แค่ไม่ เลย
เพชรไม่กี่บาทแล้ว แทงดิแทงดิ
เองเฮียกดหน้าหมดเลย
ปืนไม่อย่างแรงปืนแต่ละกระบอก
ไปนอกมันนอกไปพร้อมกันไว้ห้าหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
มันยืนกระจุกอะไรกันตรงนี้วะเฮ้ยเดือดติด
เฮ้ยมันจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย
ยืนนิ่งดิจุดห้า
แอดดึงขึ้นมาด้านบนดิ
เดี๋ยวไปดาวเดี๋ยวไปดาว เจอหลายบ้านจะดึงดาว
หยอกหยอก เฮ้ยดาดฟ้าผมอยู่อีกด้านหนึ่งได้ปะ ขอคนละฝั่งได้ปะเนี่ย จะเล่นง่ายๆใช่ปะน้องแอดนะ
โลบัสไอ้ป่วย
ให้พวกกูขึ้นไปอยู่เนี่ย ให้พวกกูขึ้นไปก่อนดีเนี่ยคนละฝั่งเลยกล้าเปล่า
คือกล้าหรอกตุ๊ด
85ทั้ง3ตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะเล่นไหมเนี่ยข้างบนอ่ะหรือว่าใจตุดวะ
เฮ้ยห้องนี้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 เต็มเลยห้องนี้เต็มเลยหน้ากูเนี่ย
ห้องนี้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  ห้องนู้นก็มีเฮ้ย
เอาคนก๊อตกูโอ้โหเยอะ
แตกหมดเลยเหรอ